สวัสดีค่ะ อันนี้คือเกิดจากการฝนตกตอนเช้าตอนตี 4 นะคะ ก็เลยเป็นเหตุการณ์แบบนี้นะคะ น้ำมาจากเทือกเขา <laughs> อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะคะ เบิ่งความแฮงของน้ำนะคะ เราไม่กล้ายื่นโทรศัพท์ออกไปเยอะนะคะ นี่คืออุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะคะ อันนี้คือ นี่น้ำสายนี้มาจากอำเภอน้ำหนาว แต่ว่าน้ำเขายังปกติอยู่ แสดงว่าไม่มีฝนตก แต่ก็มีน้ำเยอะอยู่นะคะเนาะ แต่น้ำไม่แดง ไม่แดงเยอะเหมือนฝั่งนี้นะคะ น้ำป่าเวลามาจะรุนแรงมากนะคะ มีความแรงและเร็วตามลำดับที่ฝนตกนะคะเนาะ เฮาเสียวตรงใกล้ๆพวกเฮานี่ค่ะ เสียวตรงนี้มากเลยนะคะ ดูนานๆไม่ได้นะคะ ลายตา ตาลายนะคะ จะพาไปดูอีกฝั่งของสะพานนะคะ เราจะพาไปดูจุดที่เรามานั่งไลฟ์สดนะคะ ให้ดูวันนั้นนะคะ ว่าน้ำจะเยอะไหม อุ้ย เยอะนะคะ <laughs> พี่น้องจ๋า ตรงนี้นี่ที่เป็นป่า ถ้ามาจริงๆ ที่ท่วมป่า อันนี้ทั้งหมดนะคะ ถ้ามาจริงๆนะคะ อันนี้ยังไม่ถือว่า แต่ถ้าตกนานๆก็น่าจะนะคะ เรารีบงานเรานั่นเองนะคะ เราก็เลยแบบ <laughs> เก็บรายละเอียดไม่ได้เยอะเนาะค่ะ อดเอา อดเอาพี่น้อง นี่คือจุดที่เรามานั่งไลฟ์สดนะคะ คุณผู้ชม เราลงมาจากฝั่งนั้นนะคะ ท่วมไปหมดเลยนะคะ ตรงที่เรานั่งนะคะ ตรงที่เรานั่งเนี่ยค่ะ เลยกระต๊อบนั่นลงมานั่นค่ะ ที่เราบอกว่าถ้าฝนตก ฟ้ามืดครึ้ม เฮาสิบ่กล้ามานั่งไลฟ์นะคะ อันนี้คือวันที่มีน้ำนะคะ คือวันที่มีน้ำนะคะ น้ำมาเนาะค่ะ น้ำมาเด้อค่ะ มื้อนี้น้ำมาเนาะ ยังไม่มาจริงนะคะ มาเล็กน้อยนะคะ ถ้ามาจริงๆ ป่าไผ่นี่ไปหมดนะคะ <laughs> อันนี้ยังไม่ใช่ของจริงนะคะเนาะ เล็กน้อยนะคะ พอเป็นน้ำยานะคะ พอเป็นน้ำยาค่ะคุณผู้ชม ดูนานๆ ไม่ได้ค่ะ ลายตา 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 พี่น้อง ลายตา ตาลายนั่นเองนะคะ โน่นเลยค่ะ ไหลไปถึงอำเภอชุมแพนะคะ อีกหน่อยจะเยอะกว่านี้นะคะ ตอนนี้น้ำยังมา กำลังรวบรวมกันไหลลงมาเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ โอ้ย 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 แพนกล้องเร็ว รีบนำงาน <laughs> รีบนำงานของเรานั่นเองนะคะ เดินสะพานยังมีความเสียวเลยนะคะ ถ้าน้ำมาจริงๆ จะสิถึงตรงบ้านที่เฮาเหลียวเห็นนั่นเลยนะคะ ถ้าน้ำมาจริงๆ เนาะค่ะเนาะ อันนี้ยังพอเป็นน้ำยานะคะ พอเป็นกระใสเนาะ <laughs> เสียว อันนั้นคือทางอำเภอน้ำหนาวนะคะ แสดงว่าฝนไม่ตกนะคะ น้ำเพิ่นยังนิ่งๆ เนาะค่ะ เบิ่งน้ำสองสีใส่กันเลยนะคะ อันนี้มาจากอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว แสดงว่าทางอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวมีฝนตกหนักนั่นเองนะคะ ก็เลยเป็นแบบนี้เนาะค่ะ เสียวบ่คะ <laughs> คนถ่ายยังเสียวเลยนะคะ